สวัสดีค่ะ นี่ทีน่านะคะหรืออาจารย์ทีน่าจาก ซี เอ็ม ยู แอล โอเค first of all อะไรคือ ซี เอ็ม ยู แอล ซี เอ็ม ยู แอล คือก็คือสถานสถาบัน Center of Metaphysics and Ultimate of Light ซึ่งเป็นสถานสถาน oh sorry สถาบันที่ว่าอาจารย์ทีน่ากับอาจารย์เกรซมาสอนเกี่ยวกับ มิติ ห้า อะไรที่เกี่ยวกับ ติดต่อกับ Higher Self ตัวผู้รู้ของคุณ Akashic Master ของคุณ การที่จะเข้ามิติ ห้า การที่ว่าจะออกจากมิติ สาม ที่ว่าหนักๆนี้ การที่จะอ่านพลังอาการที่จะได้รู้จักตัวเอง การที่จะเข้าเหมือนถ้าเป็นศาสนาศาสนาพุทธก็เรียกว่าเข้านิพพานอย่างนี้แหละ คือไม่กลับมาจากชาตินี้ นะคะ เป็นเขียนที่ว่าสอนทุกอย่างที่เกี่ยวกับ metaphysics หรือ esoteric นะคะ คือ feminine energy ที่ว่าช่วย heal พวกเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง soul contract นะคะ หรือการที่ว่าการสัญญา หรือว่าการเซ็นสัญญาจิตวิญญาณมาหลายๆชาติ และส่วนใหญ่ soul contract เนี่ยจะเป็น contract ที่ว่าเรา เราเนี่ยได้ได้ทำ สัญญากับ higher self ของคุณเรียบร้อยแล้ว ตัวผู้รู้ของคุณ ตั้งแต่เริ่มยุคแรกๆเลยนะ ที่ว่าเขา มีคุณมาสร้างคุณมา ให้เป็น contract ว่าจะมาเรียนอะไรนะคะ และการที่เรียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดเป็นการสร้างกรรมขึ้นมา แล้วก็กรรมเป็นกรรมไม่ดีกับบุคคลอื่น กับ soul คนอื่น แล้วเลยก็ต้องมาเขาเรียกว่าใช้กรรมกันอย่างนี้ แต่นี้ตอนนี้พอมันมาใช้อย่างเงี้ยมันเป็น challenges มันเป็นสิ่งที่ว่ามันลำบากยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นน่ะสมัยเนี้ยเป็นสายที่ว่ายุคนี้ตอนนี้ generation ตอนนี้ energy ตอนนี้เป็นตอนที่เขาเรียกว่า ascension time คือทนคนเริ่มเริ่มตื่นขึ้นมากัน และเริ่มตื่นขึ้นมาเพื่อจะ ปิด soul contracts นะคะ แล้วก็ปิดทุกอย่างเพื่อจะว่า ไม่ให้มีปัญหาหรือว่าต้องมา มีชีวิตที่ลำบาก หรือมีปัญหาอีกต่อไป ถึงไม่ใช่เป็นชีวิตนี้ก็เป็นชีวิตหน้า ถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจจะกลับมาชีวิตหน้า หรือไม่ตัดสินใจที่จะไม่กลับ โอเคนะคะ แล้วทำยังไงถึงจะได้แบบ ปิด soul contract หรือว่าเอาออกหรือว่า ตัดไปเลยนะคะ มันก็มีหลายวิธีทางวิธีทางหลายๆอย่างเลยนะคะ โรงเรียนทางเราก็ได้สอนเหมือนกัน แต่อาจารย์ก็จะมี example ให้หนึ่งก็คือทางทำ past life regression สอง ก็คือการที่ว่า connect higher self ของคนและ connect higher self ของคนเนี่ยช่วยทำไปสามง่ายๆเลยสำหรับทุกคนที่จะไปฝึกหัดได้ตอนนี้ก็คือดูกระจกตัวเองนะคะ และถามคำถามตัวเองประจำ ประสบการณ์ที่เราในชีวิตเนี่ยถ้าเราเป็นสิ่งที่ไม่ชอบและไม่มีความสุข ถามตัวเองเลยว่า ฉันได้เรียนบทเรียนอะไร กับที่ประสบการณ์ที่ฉันไม่ชอบอันนี้ What did you learn from this situation? What did you learn from it? คุณได้เรียนอะไร นะคะ ดูเสร็จเข้าไปดูข้างในตัวเองแทนที่จะโทษโทษคนอื่น โทษว่าคนนี้ไม่ดี โทษคนนี้ว่าไม่ดี หรือว่าเกิดขึ้นเป็นเพราะคนคนนี้นะ เริ่มหยุดนะคะ หยุดโทษคนอื่นละเพราะเราถูกสอนมาให้ดูข้างนอก โทษข้างนอกแต่ไม่เคยเข้ามาได้ดูตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะโทษตัวเองเพียงแต่ให้ดูทุกๆประสบการณ์ให้คุณเข้าใจนะคะว่าทุกๆประสบการณ์ที่คุณประสบมาเนี่ย มันมาจากคุณเอง สะท้อนส่วนใหญ่นะคะ มันจะมี collective มั่งแต่ส่วนใหญ่จะมาจากคุณ และคุณก็ต้องดู และสิ่งที่คุณจะฝึกหัดได้ดีตอนนี้เลย ถามตัวเองตลอดประจำฉันได้เรียนอะไรจากในนี้ทำไมทำไมไอ้นี่เราเราถึงว่ามีปัญหากับงานอันนี้ หรือเงินอันนี้ปัญหางานปัญหารัก ฉันได้เรียนอะไรเกี่ยวกับตัวเอง เวลาเรามีประสบการณ์เนี้ยคุณมีความรู้สึกยังไง คุณมีความคิดยังไง เขียนเอาไว้ ถามประจำเวลาคุณถามประจำนะคุณจะเริ่มถามตัวผู้รู้ของคุณเองคำตอบก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ หัดอย่างนี้เลยนะคะ ฝึกหัดอันนี้นะอาจารย์คลิปอันนี้อาจารย์จะว่าจะให้คุณเนี่ยหัดทุกวันประสบการณ์ที่คุณไม่ชอบในชีวิต หรือ situation หรือ condition หรืออะไรหรือคน เป็นการงานการเงินคน หรือเกี่ยวอะไรทุกอย่างแหละในชีวิตคุณถ้าคุณไม่ชอบหรือมีปัญหา แล้วมันซ้ำประจำถ้าเกิดคุณไม่ไม่เรียน และคุณไม่ conscious คุณไม่ awake ไม่ตื่น คุณก็จะซ้ำอยู่นั่นซ้ำอยู่นั่นไม่สมมติถ้าเกี่ยวเรื่องความรัก คุณก็จะซ้ำถ้าเปลี่ยนคนมันก็ยังซ้ำบทเรียนเก่าจนกระทั่งคุณเริ่มเรียน แต่พอคุณเรียนแล้วคุณก็ต้องให้อภัยให้ให้ forgive ให้ยกโทษให้ทั้งตัวเอง และ situation หรือบุคคลที่คุณประสบการณ์มา พอคุณทำอย่างนั้น contract ก็ตัด ตัดนะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือการใช้ visualization imagination เข้าไปที่อาจารย์สอนนะคะ โอเคค่ะ คลิปแค่นี้ short and sweet แต่ว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะมาศึกษาหรือว่า find out เกี่ยวกับ ซี เอ็ม ยู เอ็ม ซี เอ็ม ยู เอ็ม สถาบันของเรา อาจารย์จะใส่ลิงก์ Facebook page ที่เป็นกลุ่มของเรา under description นะคะ ดูใน description เข้าไปแล้วไปจอยได้เลยค่ะ โอเคนะคะ คุยกันใหม่ใน next clip โอเคค่ะสวัสดีค่ะ